ค่ะเชิญน้องยูนี้
ค่ะ กราบคารวะลุงหมอเขียวด็อกเตอร์ใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ กราบคารวะครูรู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องและจิตอาสาทุกท่านค่ะ หนูชื่อน้องยูนิอายุ7 ขวบอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้ขอโอกาสส่งการบ้านค่ะ คือว่า เมื่อวาน พี่ข้างบ้านเขาเรียกหนูไปเล่นด้วย แล้วกิเลสหนูมันบอกว่าอยากไปเล่น จังเลยคือมันบอกว่าอยากไปเล่นนิดหน่อยอะค่ะแล้วหนูก็สวนมากิเลสว่าไอ้กิเลสถ้าแกไปแล้วแกติดเชื้อกลับมาเนี่ยลำบากครอบครัวอีกนะคุณแม่ก็ไม่ได้ไปทำงานก็ต้องกักตัวกันทั้งบ้านอีกเดี๋ยวรอโควิดหายแล้วค่อยไปไม่ได้หรอไอ้กิเลสไปห้องแดงเลย แล้วกิเลสมันก็ยอมค่ะสาธุค่ะ
ค่ะแล้วน้องยูนี้อยู่บ้านอย่างเบิกบานไหมคะไม่ต้องไปเล่นกับเพื่อน เบิกบานไหมคะ
บุก บ้านค่ะ
อ๋อเบิกบานนะคะ เรื่องไม่ไปเล่นข้างบ้านนี่ก่อนหน้านั้นน้องยูนี้ได้ไปเล่นข้างบ้านไหมคะได้ไปเล่นไหม
ก็ได้ไปเล่นบ้างค่ะ
ได้ไปเล่นแล้วทีนี้ตอนไปเล่นน่ะตอนไปเล่นข้างบ้านครั้งที่แล้ว แล้วตอนนี้ที่ไม่ได้ไปเล่นน่ะมันมีความอยาก ต่างกันไหม
ก็ต่างกันค่ะ
อ่ะ ต่างกันคือครั้งที่แล้วเนี่ยครั้งที่แล้วคือวันไหนนะว่าน้องยูนี่เคยส่งการบ้านว่าไปเล่นกับเพื่อนบ้านวันไหนคะ
จำไม่ได้แล้วสิคะ
อ๋อ นี่เป็นกรณีแม่ขวัญเหมือนกับน้องยูนี่เคยส่งการบ้านนะว่าไปเล่นกับเพื่อนบ้านแล้วแม่ขวัญได้ให้ปัญญากับน้องไว้น้องก็เลยมีกิเลสเหลือนิดหน่อยที่อยากจะไปนะคะค่ะเชิญค่ะขวัญ
ค่ะ ป้าขวัญจะถามว่าครั้งที่แล้วที่น้องยูนี่ไปเล่นได้สำเร็จ น้องยูนี่ล้างกิเลสเหมือนกันตอนนั้นได้ปัญญาเพิ่มป้าขวัญให้ปัญญาเพิ่ม แล้วรอบนี้อ่ะมันอยากไปเล่นอีกกำลังมันยังเยอะอยู่ไหมความอยากไปเล่นนี่ลูก
มันลดน้อยลงค่ะ
ลดน้อยลงเพราะได้ปัญญาจากที่น้องยูนี่สวนหมัดมันใช่ไหม
ค่ะ
กับเมื่อก่อนเราไม่ได้สวนหมัดมันถูกไหมที่เราไปเล่นอ่ะ
ค่ะ
แต่พอไปเล่นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเลยได้ปัญญาเพิ่มจากป้าขวัญจากครูหลายๆท่านว่าเอ้ย ถ้าเองไปเล่นติดโควิดเข้ามาครอบครัวเดือดร้อนทุกคนเดือดร้อนไปหมดเลยเองจะเอาไหมมันอยากได้ไหม
ไม่อยากได้ค่ะ
แล้วความอยากไปเล่นลดน้อยเหลือลงเท่าไหร่นะ
มันลดน้อยเหลือประมาณ
<laughs>
มันเหลือขนาดไหนเออเนี่ยรู้ขนาดของกิเลสด้วยอ่ะลองประมาณดูสิคะ
เขาจะประมาณเปอร์เซ็นต์ได้คนเนี้ย
อ๋อประมาณเปอร์เซ็นต์ได้กี่เปอร์เซ็นต์
เขาเป็นนัก
นึกออกไหมลูก
10%ค่ะ
เท่าไหร่นะ
10%ค่ะ
โอ้ยเหลือ 10% เองเหรอหายไปตั้ง 90% เหรอ
ค่ะ
โอ้โหเหลือ 10% ล้างต่อนะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าวันไหนมันอยากไปอีกก็สวนหมัดมันเอ้ย ไม่ใช่ที่เล่นตอนนี้โควิดระบาดใช่เรื่องไหม
ไม่ใช่ค่ะ
พอติดขึ้นมาเองก็บ่นอีกเนี่ยแล้วก็ต้องมาแย่จมูกอีกถ้ามันลงปอดเองอะทำไงเองก็บ่นหายใจไม่ออกอีกเหนื่อยนะเฟ้ยนึกออกไหมลูก
นึกออกค่ะ
ไปสวนหมัดมันต่อในครั้งต่อไปอีก 10% ที่เหลือเผื่อลุงป้อมจะมีอะไร 10% ที่เหลือ
อ่า
<laughs> ค่ะ
เนี่ยอ่ะ อยู่นี้เจริญธรรมแหมไม่ได้คุยกันนาน
เออเลยทำค่ะลุงป้อม
วันนี้ลุงป้อมถามหน่อยนะลุงป้อมพาไปดูผีอันหนึ่ง เวลาความอยากพอมันอยากได้ไปเล่นเนี่ยแล้วมันไม่ได้ไปเล่นเนี่ยใจเป็นไง
ใจมันอยากไปค่ะใจมันทุกข์ค่ะ
เออใช่ไหมนั่นแหละผีเห็นไหมหลอกให้เราไปพอไม่ได้ไปใจมันทุกข์ทันทีเลยใช่ไหม แล้วอยู่นี่ถึงไปก็สวนหมัดเขาได้เลยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ปะ
ค่ะ
นั่นแหละน้ำหนักของเขาอยู่ที่ความทุกข์น่ะ ถ้าเราสวนหมัดเป็นไปนะไอ้10%ก็หาย เข้าใจยังถ้าเรากำหนดเลยนะว่ามันอยากไปแล้วมันไม่ได้ไปนะมันทุกข์แค่ไหนแล้วสวนหมัดตรงนั้นแหละอย่างที่ป้าขวัญบอกอาจจะใช้ปัญญาว่าจะเป็นโควิด หรือจะต่อว่าเขาจะสวนหมัดจะไล่เขา น้ำหนักอยู่ที่มันอ่านแล้วเนี่ยความอยากน่ะเป็นทุกข์น่ะ เพราะมันชอบที่จะไปมันชังที่ไม่ได้ไปใช่ไหม ใช่ไหม
ค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละผีเลยต้องสวนหมัดตรงนั้นแหละแล้ว10%ตรงนั้นมันจะหายไปนะ โอเคไหมรู้แล้วใช่ไหมว่าเราอยากแล้วมันไม่ได้ไปปุ๊บมันทุกข์ทันทีเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออนั่นแหละดูดีๆเอาแม่นๆตัวนี้แหละสวนหมัดมันตรงนั้นนะ โอเค
ป้าขวัญเสริมนิดนึงลุงป้อม
อ่าอ่าอ่าเลย
น้องยูนี่สัมผัสได้ไหมลูกตอนที่น้องยูนี่กลัวผีบันไดอัน
เออ
ตอนนี้ผีบันได
ได้
เออไป
ผีบันไดน้องยูนี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์อะลูกหรือหายหมดแล้ว
ไป
100% แล้ว
ผีบันไดถ้าเปิดไฟก็0%ค่ะ
อืมอืม
ถ้าปิดไฟแล้วลูก
ถ้าปิดไฟก็ <laughs> กล้ากลัวๆขึ้นนะคะ
อ๋อเหลือนิดหน่อยใช่ไหมอ๋อป้านิดหน่อยนี่ไปทุกงานเลยนะ
เออ
อ่า ดีดีมากเลยที่เหลือนิดหน่อยนะดีมากเลย
ทีหลังเอาหน้าป้านิดหน่อยไปนะถ้าเหลือนิดหน่อยอ่ะนะลูกนะ
เออดี
ค่ะ
โอเคเฮ้ยเหลือนิดหน่อยนี่เหลือโอ้โหพลังเยอะเลย
เหลือ
เอาพลังพุทธะไปสวนหมัดมันเอาลุงป้อมเจอ
ดีแล้วดีแล้วเนี่ยเราก็ตรวจสอบแล้วตรงนั้นเราหลุดพ้นไปแล้วเนี่ย100%แล้ว แต่ส่วนที่มันกลัวนิดหน่อยเนี่ยเราก็ไปทำแบบนี้แหละไปสวนหมัดของผีกันไดนี่แหละหรือก็ผีความอยากเนี่ยทุกอย่างมันเกิดจากความอยากแหละหนูเห็นอาการมันทุกข์ใจมันกลัวคือความทุกข์อยากไปแล้วไม่ได้ไปก็ทุกข์ เราก็สวนตรงนั้นแหละนะครับตรงนั้นแหละคือความก้าวหน้าหนูละนะมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะลงมานักคนนี้เขาเป็นนักคำนวณ <laughs> เขาจะคำนวณเปอร์เซ็นต์ได้
<laughs>
<laughs> อ่ะดีดีลุงป้อมเป็นกำลังใจให้ไปสู้ต่อนะ
ค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะลุงป้อม
สาธุ
ค่ะอนุโมทนากับน้องยูนี้แล้วก็ครอบครัวนะคะ
<laughs>
ถ้าคุณยายกับคุณแม่จะส่งเดี๋ยวให้เด็กๆส่งกันเสร็จก่อนนะคะ
เออ
ค่ะ
ค่ะมาที่ทางสปป.ลาวนะคะ